ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Royal Enfield ในการเตรียมแผนถล่มตลาดรถมอเตอร์ไซค์ด้วยการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รวมทั้งหมด หก รุ่น ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวรถใหม่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา มุ่งหวังการเติบโตด้วยตัวเลข สอง หลัก เพื่อก้าวข้ามยอดขาย หนึ่ง ล้านคันต่อปีเป็นครั้งแรก นับเป็นความท้าทายครั้งสำคัญของ Royal Enfield ในการเตรียมแผนแนะนำรถใหม่มากถึง หก รุ่น โดยในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา สื่อมวลชนหลายสำนักของอินเดียได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับภาพ spy shot รถใหม่ของ Royal Enfield ที่ถูกจับได้บนท้องถนน ขณะวิ่งทดสอบในประเทศอินเดีย มาถึงวันนี้ได้มีการรวบรวมรถใหม่จำนวนมากถึง หก รุ่นที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวกันในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า สำหรับ Royal Enfield ในเมืองไทย เพิ่งจะเปิดตัว Himalayan สี่ห้าศูนย์ ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ พร้อมวางจำหน่ายในช่วงกลางปี โดยผู้บริหารของ Royal Enfield ในเมืองไทยประกาศอย่างชัดเจนครับว่า รถรุ่นใหม่ที่มีการเปิดตัวในอินเดียนั้น จะมีการนำเข้ามาเปิดตัวในเมืองไทย โดยรุ่น Shotgun หกห้าศูนย์ ก็น่าจะมีการเปิดตัวกันในช่วงกลางปีนี้เป็นอย่างเร็ว สำหรับ Royal Enfield ในอินเดียนั้น วันนี้ต้องบอกเลยครับว่ากำลังเตรียมแผนที่จะท้าชนคู่แข่งขัน ทั้ง Triumph และ Harley Davidson ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดย Royal Enfield จะทำการเปิดตัว Guerrilla สี่ห้าศูนย์ โดยคำว่า Guerrilla G U E R I L L A แปลว่ากองโจร จะทำการเปิดตัวเป็นรุ่นแรกในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยก่อนหน้านี้สื่อมวลชนอินเดียคาดว่าจะใช้ชื่อรุ่น Hunter สี่ห้าศูนย์ แต่มาถึงวันนี้น่าจะเป็นชื่อรุ่น Guerrilla สี่ห้าศูนย์ แทนครับ มันใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ Sherpa สี่ห้าศูนย์ ขนาด สี่ร้อยห้าสิบสอง ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ บล็อกเดียวกันกับ Himalayan สี่ห้าศูนย์ โดยเจ้า Guerrilla สี่ห้าศูนย์ คันนี้มุ่งเป้าหมายเพื่อท้าชนกับ Triumph Speed สี่ร้อย ผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไร อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ รุ่นที่สองที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในปีนี้ก็คือ Interceptor Bear หกห้าศูนย์ เดิมทีสื่อมวลชนอินเดียคาดว่าจะใช้ชื่อรุ่น Scrambler หกห้าศูนย์ แต่มาคราวนี้ Interceptor Bear หกห้าศูนย์ อาจจะเป็นชื่อจริง ใช่หรือไม่ ยังไม่อาจตอบได้ในขณะนี้ มันจะเป็นมอเตอร์ไซค์ออฟโรดคันแรกของเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ซีซี สอง สูบเรียง และเป็นรุ่นที่ ห้า ต่อจาก Interceptor หกห้าศูนย์ Continental จี ที หกห้าศูนย์ Super Meteor หก ห้าสิบ และ Shotgun หกร้อยห้าสิบ มาดูกันครับว่า Interceptor Bear หกร้อยห้าสิบ นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร รุ่นที่ สาม ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในปีนี้ก็คือ Classic หกร้อยห้าสิบ ซึ่งรุ่นนี้ถูกจับภาพได้แบบ spy shot และมีการรายงานข่าวมาอย่างต่อเนื่องในช่วงปีที่ผ่านมา มันจะเป็นโมเดลที่ หก หรือรุ่นที่ หก ของตระกูลเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ คาดว่าจะเปิดตัวกันในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอน ซึ่ง Classic หกร้อยห้าสิบ นั้นมีแฟนคลับของ Royal Enfield ในเมืองไทย สอบถามกันเข้ามาหลายคนครับว่า จะเปิดตัวช่วงเวลาไหนสำหรับตลาดเมืองไทยคงต้องรอกันถึงปีหน้าเป็นอย่างเร็วครับ รุ่นที่ สี่ ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวกันในปีนี้ก็คือ Goan Classic สามร้อยห้าสิบ หรือ Gone Classic สามร้อยห้าสิบ มันคือ bobber สไตล์เรโทรที่มีพื้นฐานมาจาก Classic สามร้อยห้าสิบ โดยสื่อมวลชนอินเดียคาดว่า มันจะใช้ยางขอบขาวเป็นรุ่นแรกของตระกูล J Series สามร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ รุ่นที่ ห้า Scram สี่สี่สิบ รุ่นนี้ Royal Enfield ตั้งใจออกมารับมือกับ Harley Davidson X สี่สี่สิบ ที่เพิ่งเปิดตัวไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีตัวเลขการจับจองล้นหลาม โดยจะมีการอัปเกรดเครื่องยนต์จาก สี่ร้อยสิบเอ็ด ซีซี มาเป็น สี่ร้อยสี่สิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ สี่ร้อยห้าสิบสอง ซีซี เหมือนกันกับ Himalayan สี่ร้อยห้าสิบ แต่อย่างใด เน้นเป้าหมายราคาย่อมเยา และท้าชนกับ Harley Davidson นั่นเองครับ ส่วนรุ่นที่ หก จะเป็นรุ่นอะไร ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไป สำหรับ Royal Enfield ในเมืองไทย ได้มีการเตรียมแผนบุกตลาดครั้งใหญ่ โดยขณะนี้ได้มีการก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ เพื่อเป็นฐานการผลิตในประเทศไทย และส่งออกไปยังหลายประเทศในแถบอาเซียน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ